สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ วันนี้ทำงานเสร็จจ้ะพี่น้อง ไปตลาดจ้ะ ไปตลาดนัดจ้ะพี่น้อง ขอออกงานสักวันไม่ได้ไปตลาดนานแล้ว ชมบรรยากาศไปเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศสวยๆ ไปตลาดนัดจ้ะ ตลาดนัดยามแลงตอนนี้บ่ายสามครึ่ง เลิกงานแต่เว้นจ้ะพี่น้องวันนี้ ช่างใหญ่เหนื่อย เลิกงานแต่หัววัน บ้านเศร้าดีจัง
อ้าวหยุดเธอด้วย โอ้ยหนานี่เนาะ
เฮ็ดหยังล่ะ บันไดซ่อมไฟติ
เออ
ซ่อมไฟริมทาง ถนัดไผมันเนาะ ถนัดอาชีพใครอาชีพมัน ไปหาซื้อกับข้าวจ้ะพี่น้อง ไม่เจริญอาหารเลย ช่างใหญ่ไม่มีแรงทำงาน <laughs> กินอาหารไม่ถูกปาก ต้องก้อยเนื้อ
ไม่เรา
ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อคั่วเนื้อทุกวัน
มันหัวอยากให้ยุงสิ
อะ
หัว
เจ๊เดือนกินแกงเห็ดฟาง มักก็คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง คนหนึ่งชอบซอยห่าง คนหนึ่งชอบปลาทู กินคนละเมนู เบิ่งดอกอีหยังดอก ดอกอีหยังก็เบิ่งเดินดอกอีหยังก็ ดอกขาวๆนะ
ไม่รู้แล้ว
ตางานก็อีก ใกล้ฮอดตลาดแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยบ้านหลังนั้นมายื่นทางหน้าออกมายาวเดี๋ยว ยื่นยาวเกินก็ไม่สวย ห้วย ทราย หม่องท่องเที่ยวติ ที่ท่องเที่ยว ทุ่งนาข้าวเขียวงามแท้ปะ ข้าวงาม อยากกินปลาเผา รวมทะเล บุฟเฟ่ต์ด้วยนี่แม่ กินบุฟเฟ่ต์นะเพียง กินไหมช่างใหญ่
ไปบ้านไปภูเวียง เที่ยวไป
ตั้งแต่หม่องเที่ยวติ
เขื่อนเขื่อนเขื่อน
เขื่อนอุบลรัตน์พี่น้อง จิตลัดไปภูเวียงหมดติ จะลัดไปภูเวียงได้ยังไง ตลาดนัดวันพุธมื้อนี้มีบ่ ตลาดนัดยามแลงก็มีเก่าเนาะติ ตลาดนัดยามแลง
ยันเด
ปูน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 สัญลักษณ์ไกลๆปุ่น
ใช่
ไกลๆปุ่น นี่จะพี่น้องตลาด ว่ะปูนเดินไปเห็นแล้วป่ะ เลยไฟแดงไป เมื่อนี้บ่มีตลาดนัดดอน ไม่มีตลาดนัดเลย เดินอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่ มีตู้ไหม คนเดียว
ต้องมีไหมตู้ โรงแรม เรือนอาริยา
ว่ามันลืมเอาโทรศัพท์เจ้ามา จ้าพี่น้อง มาถึงตลาดแล้วไปเลาะตลาดน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวพาไปเลาะตลาดอยู่ข้างในพะจ้ะ ต้องยูเทิร์นกลับไปอีก มาถึงตลาด ตลาดอยู่ฝั่งคุณจ้ะพี่น้องคุณ ต้องยูเทิร์นกลับไปอีก เจ๊เดือนเฮ็ดธุระก่อน ทำธุระทำธุระก่อน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ